นี่ครับก็ ข้าวดูเม็ดสวยนะครับรวง ได้ทำการล้างคอแล้วเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะเดินไปปล่อยที่รถนะครับนี่มาดูข้าวนะครับ ถ้าเกี่ยวล้างคอมากก็จะมีต้นติดมาแบบนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้เราจะทำข้าวเกี่ยวเสร็จเพื่อไปปล่อยที่รถนะครับ ปล่อยนี่เลยนะ
รถมีน้ำมาพอน้ำคน ในรถมีน้ำมาพอน้ำคน
มีอยู่ ที่ท้ายรถไม่รู้อะ
เกี่ยวได้มั้งเนี่ย
นายนาต่อ10มันมีอีก2 ไร่ไปเกี่ยวที่หลังเอาไม่ใช่ข้าวปลูก
ลุงอ่ะ
เลยนายวิวไปอะ
ต้องไรอ่ะ
ไออยู่ข้างล่างข้างในสุดไม่ต้องไปเกี่ยวอะเดี๋ยวค่อยไปเกี่ยวอีกเก็บทีหลัง
แต่เที่ยววันนี้ใช่ไหม แต่เที่ยววันนี้ใช่ไหมเกี่ยวยัง
ลงสีไปเปิดได้ป่ะ
เขาพูดก่อน
อ่า อันนี้ก็เสร็จแล้วครับหนึ่งแปลงนะตอนนี้ผมขับรถหกล้อนะครับ เดี๋ยวไปขับรถหกล้อกัน อันนี้เราก็จะขับรถหกล้อนะครับ ไปรอ ไปข้างนอกนะครับ มันนำไปชั่งนะครับ อันนี้ นะครับ เราก็จะไปกันเลย รอสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังปล่อยข้าวอยู่ด้านหลังนะครับ ร้อนนะครับ โอเค น่าจะเสร็จหมดแล้วครับ หมดแล้วครับไป เราไปกันเลย โอเคครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เรา ขับรถนะครับ ในสู่ทางถนนหลักนะครับ เดี๋ยวก็จะ เอาไป ทำการชั่งนะครับว่า เกี่ยวข้าวเมื่อกี้มาครับกข85นะครับ3ไร่จะได้ ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ ซึ่งข้าวออกในช่วงฤดู ร้อนนะครับ โอเคครับข้าวจะออกในช่วงฤดูร้อนนะครับ ออกช่วงเดือนมีนานะครับ แล้วก็มีค่อนข้างที่จะมีเมล็ดลีบนะครับข้าวเมล็ดลีบ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าผลผลิตจะได้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ตาม ที่ผมคาดการณ์ ดูนะครับได้ไป1อุ้ม แล้วก็บนรถก็น่าจะได้ ไร่ละ1เกวียนนะครับ โดยประมาณ นะครับ เดี๋ยวเราขับรถไปครับ นี่เข้าสู่ทางลาดยาง เดี๋ยว เรามารอลุ้นกันนะครับว่าผลผลิตจะได้เท่าไหร่นะครับ ครับ อันนี้ก็ จะมาถึงที่ชั่งแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว ช่าง กันนะครับว่า ข้าวกข85 3ไร่ที่เราไปเกี่ยวมาเมื่อสักครู่นะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ ไปถึง กิโลนะครับที่ชั่ง รู้ ดูนะครับว่าได้กี่ตันนะครับ เมื่อกี้เราชั่งรถเบาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นนะครับ ตอนนี้น้ำหนัก 8.7 นะครับ เครื่องเราเปิดครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ข้าวจะได้ทั้งหมด กี่ตันนะครับ 3 ไร่นะครับ ครับเราก็มาดูครับว่า ข้าวจะได้ทั้งหมดกี่ตันนะครับ โอเคครับ สรุปคือข้าว 3 ไร่นะครับกข85ครับ ได้ 3 เกวียน 18 ถัง 5 กิโลนะครับ แสดงว่าผลผลิต ได้ไร่ละ 1 เกวียนนะครับ โอเคครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็คือได้ไร่ละ 1 เกวียนนะครับ 3.185 นะครับ โอเค ถ้าชอบติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับ หรือว่าจะโทรสอบถามเรื่องพันธุ์ข้าวนะครับ ก็ยินดีนะครับ 0861127599 นะครับ ครับผมอาจารย์ดอนครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ